นะครับสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยเผยแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเตรียมนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนบีชเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สหรัฐประชาชนจีนนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเป็นเจ้าภาพครับจัดการแข่งขันเอเชียนยูธบีชบีชแฮนด์บอลครับ
ประเภทสมทบสอง
นายสมบัติคุรุพันธ์นะครับนายกสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย
ประเภททีมชาลีจริงๆนะครับ เราก็คาดหวังว่าเรา
ก็แถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมานะครับภายใต้ความ
อีกประการหนึ่งคือเราต้องการมีหลักสูตร
จำกัดจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ
กระบวนการฝึกอบรม
ซึ่งไม่สามารถส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันยังประตาตาต่างประเทศได้นะครับ
กระบวนการฝึกอบรมบุคลากรด้านการกีฬานั้นว่าเรา
รวมทั้งยังไม่สามารถจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติได้
แต่ประเทศที่เข้าเราก็ นะครับเดี๋ยวเหตุที่เรา
แต่ว่าตลอดช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการส่งเสริมกีฬาแฮนด์บอลภายในประเทศ
ได้มา มาฝังใจเรื่องของโครงสร้าง
ด้วยการจัดอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาแฮนด์บอลจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน พร้อมแจกอุปกรณ์
ในฐานะประธานเทคนิคแล้วก็ประธานผู้ตัดสิน
ลูกแฮนด์บอลจำนวนสองพันสองร้อยลูกให้กับศูนย์กีฬาต่างๆที่สมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยร่วมจัดตั้งขึ้นนะครับ
ตามที่ท่านนายกและท่านเลขาได้ชี้แจงหนังสือให้ ทราบผมขออนุญาตสรุป
เพื่อส่งเสริมกีฬาแฮนด์บอล
ในเรื่องศาสนาที่ผมได้
สู่ภูมิภาค โดยสำหรับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชี้แจงให้ท่านผู้สื่อได้ทราบ
ครับสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย
ก็คือ ท่านนายกให้นโยบายนะครับแล้วก็คาดว่า
ก็ได้กำหนดแผนงานการเตรียมนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนบีชเกมสองพันยี่สิบเอ็ด
นักกีฬาที่ได้ก็เป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดก็จะต้องยอมรับนิดนึงว่าทางตะวันออกกลางเนี่ย
ที่เมืองซานย่าสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบเมษายน
จอแดนทาง
นอกจากนี้นะครับสมาคมก็ยังได้รับมอบหมายจากสหพันธ์แฮนด์บอลแห่งเอเชียครับ
มีสิ่งใดก็ตามที่พวกเรา ต้องการที่จะทำขอให้สำเร็จ
ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเอเชียนยูธบีชแฮนด์บอลนะครับ
สิ่งใดก็ตามที่ต้อง ให้เกิดกับตัวเองและครอบครัวขอขอให้สมหวังในปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความสำเร็จในชีวิตประการครับ
ระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ครับปีหน้าครับ ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก รวมทั้งเตรียมจัดการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยทั้งในระดับทั่วไปและก็ระดับเยาวชนครับ
เออท่านท่านนี้มี